สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะคะ ยังอยู่ในหัวข้อชีวิตที่จำเริญเป็นนิจซึ่งปรากฏอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของชีวิตคริสเตียน ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกัน ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงโปรดประทานความเข้าใจและสติปัญญาซึ่งมาจากพระองค์ ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งผู้พูดและผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยที่จะได้รับการทรงนำมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและขอทรงโปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนี้ด้วยกราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ดิฉันได้สอนถึงเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของชีวิตคริสเตียนไปแล้วนะคะว่า เราจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อเราต้องกินอาหาร อาหารสำหรับคริสเตียนก็คือ อาหารฝ่ายวิญญาณนะคือพระวจนะของพระเจ้าและชีวิตของเราจะจำเริญขึ้นได้รับการพัฒนาเติบโตขึ้นก็ต่อเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องเข้าอยู่ร่วมในชุมชนของพระเจ้าร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมผูกพันในคริสตจักรของพระองค์ร่วมรับใช้ร่วมเข้ากลุ่มร่วมกิจกรรมทุกอย่างในคริสตจักรของพระเจ้า เราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะมีคำถามว่า และเราจะรู้ได้อย่างไรว่า กำลังเติบโตไม่ได้เป็นเด็ก ในวันนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงการวัดความเจริญเติบโตในชีวิตคริสเตียนนะคะเราจะรู้จักคนนั้นได้ก็ด้วยการกระทำของเขาตามที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสไว้ว่าเราจะรู้จักต้นไม้ก็ด้วยผลของมัน เราจะรู้จักคนคนนั้นก็ด้วยอาการกริยาและการกระทำของเขา วันนี้ดิฉันจะพูดถึงเกี่ยวกับอาการของเด็ก เราจะรู้ว่าเราเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เราต้องดูว่าเรามีอาการ ของเด็กหรือของผู้ใหญ่นะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณพูดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณโตแล้วไม่ได้เกี่ยวต้องมาดูอาการด้วยกัน ในอิสยาห์บทที่เจ็ดข้อสิบหกได้กล่าวไว้ว่าเพราะก่อนที่เด็กนั้นจะรู้ที่จะปฏิเสธความชั่วและเลือกความดีนั้นแผ่นดินซึ่งพระราชาสององค์เป็นที่เกลียดกลัวของฝ่าพระบาทนั้นจะร้างเปล่า ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงเด็กยังไม่รู้ที่จะปฏิเสธความชั่ว และเลือกความดี เขายังแยกแยะไม่ได้นะคะว่าอะไรดีอะไรชั่ว เขายังแยกไม่ได้อะไรผิดอะไรถูก เขายังแยกไม่ได้ว่าสิ่งไหนที่เขาควรทำหรือเขาไม่ควรทำ เด็กมักจะทำตามคนรอบข้างเสมอ คนรอบข้างจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขา และชีวิตของเขาก็จะได้ก่อขึ้นมาเป็นลักษณะนิสัยของเขาจากคนรอบข้างที่เลี้ยงดูเขา ชีวิตของคนรอบข้างจึงมีอิทธิพลต่อเด็กมากเช่นเดียวกัน เมื่อเราเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณเราเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า คริสเตียนที่อยู่รอบข้างเราหรือโดยเฉพาะพี่เลี้ยงหรือผู้รับใช้ก็ตาม จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากเลย เราจะเอาแบบอย่างในชีวิตของเขา เราจะทำตาม เราจะดูว่าคนอื่นเขาทำอย่างไร เพราะเราเชื่อใหม่เราเป็นเด็ก เรายังไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ไม่รู้จะวางตัวอย่างไร ไม่รู้ว่าพระคัมภีร์สอนอะไรว่าเราเชื่อพระเจ้าเป็นคริสเตียนแล้วเราควรจะทำประการใด และก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำมานั้นถูกต้องหรือเปล่า และควรสิ่งใหม่ๆก็ยังไม่รู้ว่าควรจะทำประการใด ฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียนรู้ง่ายมากก็คือเอาแบบอย่างคนรอบข้าง นี่คือลักษณะของเด็กนะคะ เช่นเดียวกันถ้าเราเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ความคิดเท่าไหร่ เพราะข้อมูลความคิดในพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้อยู่ในสมองของเรา เราอาจจะไม่ได้เรียนพระวจนะของพระเจ้ามากพอเท่าที่ควรสะสมไว้ในสมองของเราเป็นข้อมูลที่เราจะคิดมาแยกในสิ่งที่เราจะตัดสินใจทำได้หลายครั้งเราจึงผิดพลาด และส่วนมากเด็กฝ่ายวิญญาณก็มักจะทำตามคนอื่น จึงมีพระวจนะของพระเจ้าโรมบทที่ สิบสอง ข้อสอง จึงได้กล่าวเตือนว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แน่นอนนั่นแหละ พระวจนะเตือนไว้ล่วงหน้าว่าแนวโน้มของคนเรามักจะเอาแบบอย่าง และวงเล็บแบบอย่างที่ไม่ค่อยดีนั่นแหละมีอิทธิพลง่ายมาก เรายังเป็นคริสเตียนที่ตามแบบอย่างโลกไหมคะ แฟชั่น ค่านิยม กระแส เรากลัวที่จะตกเทรนด์ เราจะเป็นคนที่อินเทรนด์ตลอดตามสมัยตลอด ไม่ว่าจะผมผ้าหน้า อะไรก็ตามเราจะต้องตามสมัย เราไม่ได้ใส่ใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าที่สอนไว้หรือเปล่า เราเป็นคนที่ตามคนอื่น นี่แหละคืออาการของเด็ก ไม่ค่อยแยกว่าอะไรผิดอะไรถูก และก็ไม่ได้สนใจว่าจะถูกจะผิดด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ความคิด แต่ใช้ชีวิตในการตามคนอื่น ทำตามคนอื่น นี่คือลักษณะของเด็กอย่างหนึ่ง ประการที่สองคือลักษณะอาการของเด็กในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็กแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสียพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็กเป็นยังไงคะ พูดอย่างเด็กก็คือรู้สึกอย่างไรเห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นไม่ต้องกลั่นกรองไม่ต้องคิดว่าพูดแล้วจะมีผลอะไรตามมาหรือเปล่าเราเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าคะ ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าปากไม่มีหูรูด นึกจะพูดอะไรก็พูดเห็นอะไรพูดออกมา ไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่พูดนั้นจะมีผลเสียต่อคนอื่นแต่ถ้าเด็กพูดอะไม่เป็นไรบางครั้งนะเด็กเขาไปได้ยินคนอื่นเขาด่ามานะคะและเขาก็มาด่าตามเด็กเวลาไปโรงเรียนนะกลับมาที่บ้านนะต้องระวังนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เขาก็จะด่าตามและถามว่าเขารู้ไหมว่าคำด่านั้นมีความหมายว่าอะไร เขาไม่รู้และเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาด่าไปนั้นมันจะส่งผลต่อคนที่ได้ฟังอย่างไรเช่นเดียวกันคนที่มีอาการของเด็กเขาไม่แคร์ในสิ่งที่เขาพูดเขาอยากพูดอะไรก็พูดคิดอะไรเขาก็พูดออกมา เห็นอะไรเขาก็พูดออกมาไม่ต้องกลั่นกรองว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนั้นจะส่งผลต่อคนรอบข้างหรือคนที่ได้ยินมันจะมีผลกระทบต่อจิตใจคือความคิดของเขาอย่างไรเราไม่ได้แคร์นั่นคือคนที่มี อาการของเด็กแต่ถ้าเด็กทำก็น่ารักดีแต่ถ้าผู้ใหญ่ทำก็ดูไม่ดีเลยนะคะ คิดอย่างเด็กก็เช่นกัน คิดแค่มองเห็นคือไม่ได้คิดไกล คิดตื้นๆคิดสั้นๆ คิดในเฉพาะในสิ่งที่เขามองเห็นก็เพราะว่าเด็กเขายังไม่มีข้อมูลอะไรในสมองเขาเยอะเป็นธรรมดาเมื่อเขามาเชื่อใหม่เขายังไม่มีข้อมูลอะไรในสมองเยอะเขาก็คิดในสิ่งที่แค่มีข้อมูลอยู่เล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ไม่ค่อยคิดถึงอนาคตไม่ค่อยคิดไกลไปถึงแผ่นดินของพระเจ้านั้นก็แสดงถึง ชีวิตคริสเตียนที่ยังอยู่ในวัยเด็ก อย่างวัยทารกก็คือ คิดอะไรก็คิดแค่ในโลกนี้แหละไม่ค่อยคิดไกลไปถึงแผ่นดินของพระเจ้า ไม่ได้ค่อยคิดถึงชีวิตนิรันดร์คิดเฉพาะชีวิตในโลกนี้อยู่ดีกินดีในโลกนี้สุขสบายในโลกนี้ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้อยู่ในโลกนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยสวรรค์นั้น มองไม่เห็นและไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรไม่สนใจเอาชีวิตในโลกนี้ให้รอดก่อนขอให้ชีวิตในโลกนี้ดีและมีความสุขสบายก็ขอบพระคุณพระเจ้าแล้วหลายคนคิดอย่างนี้เป็นคริสเตียนที่คิดเช่นนี้ ให้ความสำคัญกับโลกนี้ในแค่สิ่งที่ตามองเห็น แต่ไม่ได้คิดไกลไปถึงแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินนิรันดร์ที่เขาจะไปใช้ชีวิตชั่วนิจนิรันดร์อยู่ เด็กไม่รอบคอบ เด็กคิดไม่รอบคอบ เขาไม่ไม่มีเหตุผลด้วยเด็กเอาแต่อารมณ์ เอาแต่ความรู้สึกความต้องการของตนเองเป็นใหญ่เขาไม่ฟังเหตุผลอย่าไปใช้เหตุผลกับเด็ก <laughs> คือเขาไม่ค่อยใช้ความคิดมากเท่าไหร่เพราะว่าโลกของเขายังแคบและประสบการณ์ของเขายังน้อยมุมมองของเขาก็แคบเช่นเดียวกันคริสเตียนที่เชื่อใหม่นะคะเราต้องเข้าใจเขา เขายังคิดไม่รอบคอบ และสิ่งที่เขาทำเขายังไม่รู้มันยังไม่มีเหตุผลบางทีทำอะไรไปก็ไม่มีเหตุผล และไม่รู้พระวจนะของพระเจ้า คริสเตียนทารก เป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผลใช้ชีวิตเอาแต่อารมณ์ความรู้สึกเป็นใหญ่ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยคิดรอบคอบทำอะไรก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร ผลมันจะกระทบต่อคนอื่นอย่างไรไม่สนใจ ขอให้เราได้ทำเราอยากได้อะไรเราต้องได้และเราก็ไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่เราอยากได้นั้นน่ะมันจะเกิดประโยชน์สำหรับชีวิตของเราสูงสุดไหมก็ไม่ได้สนใจเหมือนเด็กถ้าจะเอาก็คือจะเอาเอาให้ได้เดี๋ยวนี้และเวลานี้ด้วย นั่นคืออาการของเด็กเรายังมีอาการของเด็กเหล่านี้ไหมคะ ที่เป็นคนที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลาง ไม่ค่อยแคร์แล้วก็ไม่ใส่ใจคนรอบข้าง นี่คืออาการของเด็กอย่างหนึ่ง และในประการต่อมาใน ฮิบรูบทที่ห้าข้อสิบสองถึงสิบสามได้กล่าวไว้ว่า ถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านทั้งหลายต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็งเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นผู้เยาว์ ชอบกินน้ำนมแน่นอนคนที่มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเราจำเป็นที่จะต้องสอนอะไรง่ายๆ ให้เขาเข้าใจง่ายๆเราต้องหนุนน้ำใจเขาให้กำลังใจเขาเพื่อให้เขาที่จะเข้มแข็งที่จะโตขึ้นในทางของพระองค์ให้พระคำของพระองค์แบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆกับเขาเป็นเบื้องต้นเบสิกนะคะให้กับเขาเข้าใจพื้นฐานชีวิตคริสเตียนก่อน แต่เมื่อนานวันเข้า เราเชื่อพระเจ้ามานานแล้วหลายปีแล้วบางคนห้าปีสิบปียี่สิบปีแล้วถ้าเราเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าตลอดพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าเราสมควรที่จะสอนคนอื่นได้แล้วแต่ยังต้องให้มีคนอื่นมาสอนเราอยู่และก็ยังดำเนินชีวิตอยู่ในเบสิกชีวิตคริสเตียนอยู่ก็คือทำผิดแล้วก็กลับใจใหม่แล้วก็ทำผิดแล้วก็กลับใจใหม่อยู่นั่นแหละ ยังอยู่เบื้องต้นอยู่ การเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าการฟังพระวจนะของพระเจ้าก็ชอบฟังอะไรที่สบายสบายเป็นคำเทศนาที่หนุนน้ำใจให้กำลังใจ นะคะคำเทศนาที่โดนใจนั้นก็จะไม่ฟังไม่ชอบฟังข้อมูลปวดหัวไม่อยากคิดไม่สนใจข้อมูลความจริงในพระวจนะของพระเจ้าไม่อยากเรียนรู้อย่างลึกซึ้งละเอียด ไม่ค่อยใส่ใจ ผิวเผิน ฟังพระวจนะของพระเจ้าแบบผิวเผินไม่ลงลึก ไม่มีข้อมูลความจริงในพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะ คริสเตียนส่วนมากพระคัมภีร์เดิมไม่ต้องพูดถึงเลยไม่รู้เรื่องเลย บางคนอ่านยังไม่จบเลยเชื่อพระเจ้ามาเป็นสิบสิบปี บางคนอาจจะอวดว่าจบหลายรอบแล้วแต่ถามว่าเข้าใจไหมบอกไม่เข้าใจ ฉะนั้นเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะต้องเรียนพระวจนะของพระเจ้าเชิงลึกมากยิ่งขึ้นละเอียดมากขึ้น แต่ถ้าเรายังเป็นเด็กอยู่แน่นอนเราก็ยังต้องเรียนรู้สิ่งที่เป็นพื้นฐาน แต่ถ้าเราเชื่อพระเจ้ามานานแล้วก็ยังเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนเพียงแค่พื้นฐาน และก็ชอบฟังพระวจนะของพระเจ้าแบบไม่ต้องใช้สมองฟังและสบายสบายบางคนบอกว่าฟังแล้วก็หลับไปเลย อันนั้นแหละเขาเรียกว่า อาการของเด็กนะ ไม่ รับอาหารแข็ง ชอบดื่มแต่น้ำนมง่ายๆอะไรที่โดนใจอะไรที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ใคร่ครวญไม่เอา ไม่อยากใช้สมอง ใช้แค่ฟังแล้วก็ผ่านไป นั่นคืออาการของเด็ก ในพระวจนะของพระเจ้าได้สอนไว้หลายเรื่องราวในในชีวิตคริสเตียนและเกี่ยวกับโลกนี้ พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้อย่างละเอียด แต่น่าเสียดายที่เรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว คริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรในพระวจนะของพระเจ้า ถึงแม้รู้ก็รู้แบบผิวเผิน ข้อมูลความจริงก็รู้นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้รู้ทั้งหมด เรายังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณไหมที่ไม่ค่อยรู้เรื่องราวในพระคัมภีร์เชิงลึก ข้อมูลในพระคัมภีร์ก็ไม่รู้ โดยเฉพาะในพระคัมภีร์เดิมยิ่งไม่รู้เลยนะคะ ต่อมาประการต่อมาเกี่ยวกับอาการของเด็กในตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสี่ได้กล่าวไว้ว่าเพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่าง และด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบาย ฉลาดอันเป็นการล่อลวง ถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยลมปากนั้นก็คือความคิดนั่นแหละนะคะ หันไปตามคำสอนหันไปตามคำพูดของคน เด็กจะไม่มีจุดยืน เพราะว่าเขายัง ยังเด็กอยู่เขายังมีข้อมูลไม่เยอะ เหมือนคริสเตียนที่เชื่อใหม่ยังไม่รู้พระคัมภีร์เยอะ ถ้าเขาเรียนรู้พระคัมภีร์เยอะมากยิ่งขึ้น และประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้สอนที่ได้เขาได้เรียนไปนั้น จะทำให้เขามีจุดยืนอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า คริสเตียนจำเป็นที่จะต้องมีจุดยืนอยู่บนพระวจนะของพระเจ้าเหมือนที่ดิฉันได้พูดไปแล้วว่าไม่ไปตามกระแสของโลกนี้ เพราะว่ากระแสของโลกนี้ค่านิยมของโลกนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มาตรฐานของโลกนี้ก็เปลี่ยนไป แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเด็กจะไม่มีจุดยืน เด็กจะถูกหลอกได้ง่ายมาก คริสเตียนที่เชื่อใหม่ก็เช่นเดียวกัน เขาจะถูกผีมารซาตานหลอกทางด้านความคิดมาก คนที่มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ คุณจะต้องเรียนรู้พระคำของพระเจ้าอย่างมากเลย เพราะว่าคุณจะถูกหลอกลวงในด้านความคิด จะมารมันจะใส่ความคิดมาในสมองของคุณตลอด ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณไม่มั่นใจ ทำให้คุณสงสัย และทำให้คุณสงสัยว่าคุณตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่า คุณถูกหลอกไหม จริงๆ แล้วมันนั้นหลอกคุณ ไม่ใช่ว่าคุณถูกพระเจ้าหลอกนะคะ เขาจะสับสนในด้านความคิดมาก ซึ่งจะต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าเข้าไป และก็ผู้เชื่อใหม่หรือเด็กก็จะถูกหลอกทางคำพูดมากเลย คำพูดของคนรอบข้างจะมีอิทธิพลต่อเขา หลอกเด็กง่ายมากพี่น้อง เรียนต้องสารภาพบาป เพราะว่า ตอนเป็นวัยรุ่นนั้นน่ะเลี้ยงหลาน ตอนเรียนพระคัมภีร์ช่วงปิดเทอมมีโอกาสไปดูแลหลาน แล้วก็ต้องนอนกับเขา กว่าจะกล่อมให้นอนได้ โอ้โห มัน มันเป็น เป็นเด็กฉลาดมากเลย บางทีเราก็ต้องหาอะไรมาเล่าให้มันกลัว <laughs> เพื่อมันจะหลับ คือเป็นการโกหกเขานะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเล่าเรื่องผี แทนที่มันจะกลัวมันบอกว่าไง เออ สนุกดี เล่าต่อ เล่าต่อหน้า เออฉะนั้นเราต้องหาเรื่องอะไรที่มันน่ากลัว ถ้าเขาไม่กลัวผีเราก็ต้องหาเรื่องอื่นที่เขากลัวให้เขาฟังนะ สุดท้ายก็จับได้ว่า จะต้องเล่าเรื่องอะไรให้เขากลัว แล้วเขาก็จะรีบหลับ เด็กจะถูกหลอกง่ายมากหันไปตามลมปากของคน เราเป็นคนเช่นนั้นหรือเปล่า และคริสเตียนที่เป็นทารกอยู่เป็นเด็กอยู่ จะถูกหลอกง่ายมาก เพราะทุกวันนี้เรารู้ว่ามีคำสอนมากมายที่เข้ามา ในชีวิตของเราไม่ที่อยู่ในประเทศไทยนั้นไม่ได้มาก แต่อยู่ใน YouTube นะมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube มันทำให้โลกของเรากว้างขึ้น เราสามารถที่จะฟังคำสอนได้ทั่วโลก ทุกลัทธินิกาย ถ้าเราไม่มีจุดยืนชัดเจน เราไม่รู้พระวจนะของพระเจ้าชัดเจน เราจะถูกหลอกได้ง่ายมาก เพราะเรายังเป็นเด็ก เราไม่มีข้อมูล เราจะหันไปได้ง่ายมาก สองสามวันก่อนมีเพื่อนรุ่นน้องซึ่งเป็นผู้รับใช้ก็มา บอกว่า โอ้อาจารย์เนี่ยลูกแกะของหนูหลายคนนะตาม กลุ่มนี้ไปหมดเลย หนูไม่รู้จะทำยังไงดี เราก็เลยบอกว่าเอออธิษฐานอย่างเดียวก่อนตอนนี้นะคะ ฉะนั้น เขาจะไปตามคำสอนแปลกๆใหม่ๆได้ง่ายมากเลย เราเป็นคนเช่นนั้นหรือเปล่า เรามีจุดยืนไหมในพระวจนะของพระเจ้า หลักข้อเชื่อจุดที่คุณยึดอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าคืออะไร หลักข้อเชื่อเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนคุณที่คุณยึดว่าถูกต้องแล้วในถ้อยคำของพระเจ้าคืออะไร ถ้าคุณไม่รู้ว่าคืออะไร และคุณไม่รู้คุณยืนอยู่ในจุดไหนอันตรายมาก และก็นั่นเป็นลักษณะของเด็ก ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะมีจุดยืนอย่างชัดเจนนะคะ นี่คืออาการเด็ก ที่จะสามารถตรวจสอบชีวิตของเราได้ว่า เรายังมีอาการเหล่านี้ไหม ถ้าเรายังมีอยู่ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ที่เราจะพัฒนาตัวเราเอง ที่จะเจริญขึ้นในทางของพระเจ้า ด้วยพระวจนะของพระองค์ ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าที่จะมีประสบการณ์กับพระองค์โดยตรงในชีวิตของเรา ด้วยการผูกพันในคริสตจักรของพระเจ้าเพื่อรับการเสริมสร้างให้จำเริญขึ้นในทางของพระองค์ในการรับใช้ ในการได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกันในพระกายของพระคริสต์คราวหน้าดิฉันจะพูดถึงอาการของผู้ใหญ่ และเราจะรู้ว่าเรามีอาการของผู้ใหญ่หรืออาการของเด็กอันไหนมากกว่ากันนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ